ฉันจะฆ่าแก แกทำให้ฉันน่ะเสียหายแค่ไหน กูไม่รู้ กูไม่รู้จักมึง มึงเก่ง มึงหลอกกูใช่ไหม มึงต้องเจอ เอาได้ พลังหยุดเวลา อันแน่ ไม่ส่งเซ็กเลยนะ หยอกไม่เกี่ยว กระโดด คิดว่าฉันกระโดดไม่เก่งหรือไง ฉันกระโดดก็เก่ง โอ้ย เดี๋ยวไฟไหม้ เพราะฉันก็ไฟไหม้ในชีวิต ผู้มีขาคำ เอาปืนออก โยนทิ้งนี่แหละง่ายสุดแล้ว ฉันจะไม่ให้เพื่อนของฉันไฟไหม้ เอาดาบทิ้ง เอ้ย ไม่ ไม่ พลังหยุดเวลามันจะหมดแล้ว ไม่ มันเปิดแล้ว แกต้องโดนรับ แกต้องโดน หยุดเวลากูเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ย กูผิดอะไรวะเนี่ย ไม่นะ มันเกิดอะไรขึ้น แกจะมาทำอะไรไม่ทราบ ไอ้เคนแนปตัวน้อย พูดไปดีกว่า แหม หนีนะทันที เพิ่งเห็นมีดจะมาปั๊บ หนีเลย ไอ้เจ้าแคทแนปเว้ย เดี๋ยวนะ อะไร แกทำอะไรของแกเนี่ย โอ้ เพื่อนกูตายหาหมดเลย เอ้า กูจะแก้แค้นให้เพื่อนกู เอ้า หายไปไหนของมันวะ ไม่ ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาแก้แค้นล่วงหน้า